อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะก็มาอยู่กับเว็บ Wormp อีกแล้วนะครับก็เป็นเว็บโปรดผมเลยนะ อ่าสำหรับเว็บนี้ก็เล่นเกมก็จะได้พวกอ่า พวกเหรียญวอร์มบัคนะครับพอสุดสัปดาห์มันจะตัดแต้มนะฮะอ่าเราก็จะแลกเป็นเหรียญ EOS ให้เรานะครับ แล้วก็สำหรับใครสนใจก็ให้มาสมัครเล่นกันเลยนะฮะก็ ฟรีทุกอย่างนะครับเว็บนี้ก็ผมถอนอีกแล้วนะได้มา ศูนย์จุดสามห้า EOS นะฮะ เดี๋ยวจะถอนให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ อ่าก็มาลงคลิปคริปโตบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวชาวคริปโตจะน้อยใจนะผมก็ช่วงนี้ก็ลงแต่คลิปไอ้นี่ฮะหาเงินเข้าพวกธนาคารนะฮะ เว็บใหม่มันผุดขึ้นมาเยอะเนาะผมก็ จะลองหาเว็บฟรีมาให้เล่นกันนะฮะ อ่าผมก็กลับมาอัปเดตอ่าในส่วนของ Wormp สักหน่อยนะครับ การถอนนะครับเหมือนเดิมนะเอาที่อยู่จากเอ่อในตัว Binance ไปนะครับ การถอนเนี่ยจะไม่เกินสิบนาทีนะครับค่อนข้างไวนะถ้าเป็นอ่าในส่วนของ EOS นะฮะ แล้วก็จะไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยนะครับอ่าค่อนข้างดีเลยนะฮะ อ่านี่นะฮะเดี๋ยวก็จะ copy ไปก่อนนะฮะ ผมจะเข้าในส่วนของ Warmbat นะครับเป็นกระเป๋าเงินเนาะ อ่านี่นะฮะได้มา หนึ่งจุดสามหก ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวจะส่งเลยนะฮะ อ่ะแล้วก็จำนวนแม็กนะฮะ ต่อไปครับ ก๊อปเลขมีโม่มานะฮะ อ่า อ่าแล้วก็สำหรับใครที่มียอดใน faucetpay เนี่ยไม่ค่อยเยอะนะครับมีแบบ ห้าสิบ หกสิบ หนึ่งร้อยอะไรอย่างเงี้ยอ่าลองมาติดต่อผมดูนะครับเดี๋ยวผมจะรับซื้อนะครับรับเป็นเหรียญ bnb เนาะ แล้วก็ อ่าให้ทำการโอนเข้ามาก่อนนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะรับซื้อนะครับ แล้วก็ต้องดูก่อนนะ <laughs> ว่าตอนนั้นผมมีเงินในธนาคารหรือเปล่านะฮะ ก็ต้องดูก่อนด้วยนะฮะ เอ๊ะมันโอนไม่ไปแฮะแป๊บนึงนะฮะ ก็รอมาทำรายการแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่เงินเข้าอีกทีนึงนะฮะ อ่าแล้วก็เหรียญก็จะเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะฮะ อ่ะตอนนี้ผมก็มีสะสมอยู่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า EOS นะฮะ อ่า เหรียญเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะแจ้งเตือนขึ้นมาเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ ฝากรับชมคลิปอ่าไปทุกคลิปเลยนะฮะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับอ่ากดไลค์ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยนะครับแค่ไลค์ไม่กี่ไลค์นะฮะอ่ะ <coughs> สำหรับคลิปนี้ผมก็น่าจะนอนแล้วล่ะฮะ ก็ อัดมา อัดมาคลิปหนึ่งก็ นะก็ดึกดึกเบอร์เบอร์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสวัสดีครับ